สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ในการฝึกนะครับ ไก่ป่าลูกผสมนะครับ ทำยังไงนะครับ ถึงจะให้เขาเชื่องหรือว่าทำให้เขานิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพียงแค่นั้นนะครับ เผื่อสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ กำลังหาวิธีหรือว่าเทคนิคในการฝึกอยู่นะครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางให้เลือกฝึกกันเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้สันมือนะครับ บริเวณหัวนิ้วโป้งเนาะ นี่ แล้วก็เราจะใช้ในการถูระหว่างขาไก่อย่างนี้เนาะ อย่างตัวอย่างที่ผมทำนะครับ ซึ่งจะทำให้ไก่นะครับ คิดว่ามันกำลังทับตัวเมียอยู่นะครับ มันจะทำให้ไก่เนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับแนะนำคนที่กำลังหัดฝึกหัดเลี้ยงอยู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่รู้แล้วนะครับ ก็แนะนำเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวิธีการฝึกนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกของผมนะครับ ผมก็จะให้อาหารกับมืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จับเขาเล่นบ่อยๆ สิ่งสำคัญเลยนะครับ คืออย่าทำให้เขาตกใจนะครับ อย่าทำให้เขาตกใจหรือว่าหวาดกลัวนะครับ เพราะไก่พวกนี้นะครับ เวลาเขาตกใจหรือว่าหวาดกลัวเนี่ย มันจะคุ้นคนยากนิดนึงนะครับ มันจะแหนะครับ ไก่พวกนี้นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึก ที่กำลังหัดเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ใช้เทคนิคพวกนี้ในการลองไปฝึกไก่ดูนะครับ เผื่อจะได้ผลนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ที่ผมฝึกมานะครับ ก็ตัวนี้ก็คุ้นระดับหนึ่งเนาะ ปล่อยเชือกปล่อยอะไรก็จับได้นะครับ ไม่โดดไม่ดิ้นไม่หนีนะครับ ครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังรับชมถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็รบกวนกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็เดินทางมาใกล้ถึง 1,000 ซับแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆสนับสนุนกันต่อไปนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังรับชมอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังติดตามกัน ไว้พบกัน ณ โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม